พระครูบุญญา สมเด็จบรมมหาชนกาธิเบศร พระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จ สวรรคตสู่สวรรคาลัย ไทยทุกทั้งเผ่า โศกเศร้าโศกาอาลัย 24 ตุลาปี 68 ช่วงปลาย แม่กลับนภาลัย ไทยวิโยคโศกสัน รู้อยู่แก่ใจ แม่ไทยเราห่วงลูกเต้าเต็มที่ แต่ด้วยฟ้าประสิทธิ์ มิอาจขัดขืนต้องคืนสวรรค์ เหลือกองสลดหดหู่หัวใจปวงไทยทั่วกัน ไพร่ฟ้าประชาชีทุกเหล่าเผ่าพันธุ์ ฝืนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว เวรพยาโศก สร้างความวิโยคต่อไทยทุกถิ่น สีดำขยายไปทั่วแผ่นดิน น้ำตารินทั่วทุกถิ่นไทย องค์สมเด็จแม่ให้ทุกอย่างแก่ประสบภัยมากมาย ตัวอย่างเช่นศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ส่งขาดทุนกำไรอีกหลายร้อยโครงการ